สวัสดีครับทุกคนก็เปิดออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับ Call of Duty Warzone สอง นะครับมาในชื่อ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลสำคัญสำคัญของ Warzone สองจุดศูนย์ เนี่ยมาอธิบายมาพูดคุยกันนะครับอันดับแรกนะครับ Warzone สองจุดศูนย์ มากับ map ใหม่นะครับซึ่งมี setup อยู่ในฉากของโซนอาหรับนะครับซึ่ง map นี้นะครับมีชื่อว่า Al Maras นะครับคืออันนี้ไม่แน่ใจนะว่าออกเสียงถูกไหมครับ Al Maras ก็เป็น map Warzone ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะครับเทียบกับ Verdansk หรือเทียบกับ Caldera แล้วเนี่ยใหญ่กว่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับซึ่งความใหญ่ของ map ก็มาพร้อมกับความจุคนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับรองรับได้มากสุดถึงสองร้อยคนนะครับใน map เดียว โอ้โหโคตรเยอะแบบคอมระเบิดนะครับเยอะมากนะครับซึ่งดูจากคลิปวิดีโอนะในตี้หนึ่งนะครับสามารถโดดได้มากถึงห้าคนเลยนะครับต่อมาเมื่อกี้เป็น map ใช่ไหมครับอันนี้มีระบบวงใหม่เข้ามานะครับคือเป็นระบบวงเขาเรียกว่าวงแบบ dynamic แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นวงที่เคลื่อนแบบปวดหัวนะครับปวดหัวเลยนิดนึงนะครับนี่ปกติเกม Battle Royale จะบีบวงกลมเล็กลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้ครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับคือมีโซนให้เลือกเล่นสามโซนนะครับแล้วพวกวงแดงเนี่ยมันก็จะแทรกเข้ามาตามช่องว่างตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าถ้าเรามีฮอนะบวกหน้ากากนะครับเราก็สามารถข้ามวงได้อยู่นะผมว่าก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ใน Battle Royale สำหรับผมมากเลยนะเนี่ยเป็นไง dynamic วง วงแบบ dynamic นะครับทุกคนคิดว่ายังไงมั่งวงแบบนี้อันนี้ก็มองว่าน่าสนใจดีนะครับต้องอยากลองไปเล่นเองแล้วว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะอ่าแล้วก็ในแต่ละวงเนี่ยสมมติถ้าผมอยู่ตรงวงด้านล่างใช่ไหมครับวงกลมด้านล่างตรงนี้คือภายในวงที่เราอยู่จะบอกว่าอ่าในวงเนี้ยมีจำนวนกี่คนกี่ปาร์ตี้นะครับเราจะได้คำนวณได้ว่าศัตรูที่เราต้องเจอในวงนี้เนี่ยมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีสำหรับคนที่เล่น Warzone และอยากว่ายน้ำนะครับก็ confirm มาแล้วนะครับว่าว่ายน้ำได้แล้วก็มียานพาหนะทางน้ำด้วยนะครับถ้าที่เห็นเนี่ยมีเรือสองแบบนะครับแล้วก็พวกไม้อะไรพวกนี้สามารถโยนให้มันลอยน้ำแล้วก็เรือขับผ่านมาระเบิดได้ด้วยนะครับก็การว่ายน้ำนะครับก็ยังคงความเป็น Call of Duty อยู่คือแบบว่ายเร็วมากนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ Warzone สอง จะไม่มี loadout อีกต่อไปแล้วนะครับก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากนะสำหรับคนเล่น Warzone หนึ่ง มานะครับซึ่งไอการไม่มี loadout เนี่ยเขาแทนมาด้วยการซื้อของใน shop แทนนะครับหลักๆเลยนะครับที่คนซื้อ loadout เนี่ยก็คืออยากได้ปืนกับ perk นะครับซึ่งเขาเอาปืนจาก loadout เนี่ยมาขายใน shop แทนนะครับซึ่งจากข้อมูลเกมที่เป็นอัลฟาอยู่นะครับผมมองว่าปืนเนี่ยมันแพงไปนิดนึงนะอย่างอะ submachine gun กระบอกนี้ หมื่นสองพัน ครับอันนี้ยังไม่รวมค่าอัปเกรดนะครับเออเกือบลืมบอกไปนะครับคือเราซื้อปืนมาเนี่ยเป็นราคาปืนเปล่านะครับเรายังต้องไปอัปเกรดแยกอีกทีหนึ่งใน shop ซึ่งแพงไหมปกติเราซื้อ loadout หนึ่งหมื่น นะครับเก็บได้สี่คนได้ปืนสองกระบอกได้ perk อันนี้ปืนกระบอกเดียวเปล่าๆ หมื่นสองพัน แล้วก็ต้องไปบวกค่าอัปเกรดปืนนะครับซึ่งเราต้องซื้อสองปืนใช่ไหมหลักๆซึ่งผมมองว่าเปิดจริงราคาปืนพวกนี้มันไม่ควรเกินกระบอกละพันถึงสองพันนะเพราะว่าอ่ะสมมุติเราเล่นสี่คนใช่ไหมครับเราซื้อกับสองกระบอกอ่ะสองกระบอกอ่ะ สี่พัน ตีไปซื้อสี่คน สี่ สี่ สิบสองหมื่นสอง ไม่รวมค่าอัปเกรดก็แพงกว่า loadout ภาคเก่าไปแล้วนะครับแพงจริงครับเรื่องปืนก็เขาอาจจะปรับนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกมอัลฟานะครับยังไม่ใช่ beta ด้วยซ้ำข้อมูลที่ผมบอกในคลิปเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งระบบใหม่ของ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับคือเขาจะเพิ่ม เอ ไอ เข้ามาในเกมนะครับทั้ง เอ ไอ ที่แทนตัวผู้เล่นหรือเป็น เอ ไอ ที่กันไอเทมระดับสูงภายใน map นั่นเองนะครับให้เรายกตัวอย่างง่ายๆอย่างพวกเกม Division หรือ Tarkov นะครับเวลายิง เอ ไอ ภายในเกมเนี่ยก็จะมี drop ของหรือว่าของที่ เอ ไอ คุมกันเป็นของระดับสูงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมมองว่าโอกาสเจอ เอ ไอ แทนผู้เล่นในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าคนเต็มตลอดนะครับต่อมาเป็นเรื่องระบบกระเป๋านะครับระบบกระเป๋าใน Warzone สองจุดศูนย์ เนี่ยก็มีการเพิ่มกระเป๋า backpack มาแยกอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถเก็บของใส่กระเป๋าแล้วก็โยนให้เพื่อนได้แล้วนะครับพวกสตง stun อะไรพวกนี้นะเราสามารถวางลงพื้นให้เพื่อนได้แล้วนะครับซึ่งไอตัวระบบกระเป๋าใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนการเก็บเกราะของเราไปเลยนะครับปกติเนี่ยเราจะใส่ได้ห้ากับแปดชิ้นใช่ไหมครับต่อไปนี้นะครับเกราะจะเก็บได้ช่องละสามชิ้นนะครับซึ่งแปลว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเกราะได้มากขึ้นหลายช่องนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับคือเราต้องเปลืองช่องกระเป๋า backpack นะครับต่อมาครับระบบ loot ของแบบใหม่นะครับปกติเราเปิดกล่องใน Warzone หนึ่งนะครับของมันจะเด้งออกมานะครับต่อไปนี้เราต้องคอยเลือกของในกล่องแทนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันจะลดความคล่องตัวไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับผมคือเราต้องเอาหน้าจุ่มกล่องเลือกของแทนนะครับตอนนี้ของมันจะไม่กระเด็นออกมาแล้วปกติ Warzone หนึ่งเราวิ่งปุ๊บสไลด์เปิดกล่องแล้วก็ค่อยเลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้เราต้องมา จุ่มสักพักนึงเลยแล้วก็เลือกนะครับแล้วก็พวกของที่ drop ตาม map เนี่ยมันจะอยู่บนพื้นน้อยลงนะครับมันจะย้ายอยู่พวกแบบบนชั้นวางของ shelter หรือว่าเงินเนี่ยจะไปอยู่ในพวกแบบบนแบบแคชเชียร์เก็บเงินอะไรอย่างงี้นะครับคือผมไม่คิดว่า Warzone หนึ่งไป Warzone สองมันจะเปลี่ยนเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ มีอีกอันนึงครับที่เป็นระบบที่ทุกคนน่าจะปวดหัวนะครับ Gulag นะครับคุกใหม่ระบบใหม่นะครับคือปกติเราลงไปหนึ่งหนึ่งใช่ไหมไม่มีคำว่าหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้เป็นสองสองนะครับซึ่งไอ้ระซึ่งไอ้ระบบ Gulag เนี่ยก็ยังมีงงๆอยู่บ้างนะครับคือเราลงไปสองสองใช่ไหมครับคือคนที่มาเล่นอยู่ฝั่งเดียวกับเราเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับก็เป็นทีมอื่นแบบ random เข้ามานะครับคือเราต้องชนะสองคนของอีกฝั่งนะครับแล้วก็เรื่องปืนใน Gulag นะครับเราต้องเก็บตามพื้นในคุกเองนะครับแล้วก็มันจะมีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะที่ผมเห็นล่าสุดนะคือเราสามารถเก็บกุญแจแล้ววิ่งออกได้เองโดยที่เราไม่ต้องยิงก็ได้นะครับซึ่งระบบคุกเนี่ยเดี๋ยวผมมาเจาะลึกให้ทีตอนเป็น beta นะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลยังค่อนข้างน้อยนะระบบคุกนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเป็น สอง วี สอง เก็บปืนในคุกนะครับไม่ได้ drop มาตอนลงไปแล้วนะข้อมูลหลักๆของ Warzone สองจุดศูนย์ ที่ออกมาก็มีประมาณนี้นะครับคือถ้าตามความคิดเห็นของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าภาคนี้พยายามปรับให้เกมเป็น Battle Royale มากขึ้นนะครับต่างกับ Warzone หนึ่ง ที่มันเหมือนเป็นการเล่น Deathmatch ที่ลงไปใน map ของ Battle Royale นะอันนี้มันก็จะทำให้เกมดู Survival มากขึ้นนะครับดูมีระบบที่ยุ่งยากมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีข้อเสียไหมก็ต้อง คือต้องลองเล่นเองนะครับผมไม่สามารถรีวิวได้เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการดูข้อมูลไม่ได้เล่นเองนะครับเดี๋ยวรีวิวเนี่ยจะมาช่วงที่ผมได้เล่นเองดีกว่านะครับเป็นความรู้สึกของการเล่นเองดีกว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับว่าอันอันใหม่ดีกว่าอันเก่าอันเก่าดีกว่าอันใหม่นะก็ต้องลองเล่นเองก่อนนะครับเออแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเกือบลืมไปอ่าภาคนี้ไม่สามารถ cancel slide ได้แล้วนะครับแต่จะมากับ meta ใหม่ก็คือการโดดกบหรือพุ่งลงไปแล้วยิงแทนนะครับเป็นการ drop shot แบบใหม่ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงตอนเล่นจริงนะครับ โอเคครับ วันนี้สำหรับคลิปของ Warzone สองจุดศูนย์ ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดไปหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ คือปรับเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันเป็นอัลฟานะครับ เดี๋ยวเบต้าจบมีมาอีกแน่นอนนะครับ ว่าปรับเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ Warzone สองจุดศูนย์ นะครับ ได้เล่นแบบ Free to Play วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาประเทศไทยนะครับ ก็หลังจาก Modern Warfare สอง ตัวเกมเต็มเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์เองนะ ออกมา สอง อาทิตย์ก็ได้เล่น Warzone สอง แล้ว ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ ใครที่รอเล่นก็เตรียมเลยครับ สิ้นปีนี้ ส่วน Warzone Mobile ก็เปิดตัวมาอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีคลิปแยกมาให้นะครับ ส่วนวันนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า